อืม เสียงม้านี่นา ทำไมถึงรู้สึกว่ามีคนเยอะนะ ก็บ้านพักตอนนี้อยู่กันแค่สอง มีเทศกาลเนื้อที่หมู่บ้านข้างล่าง เบ็ตตี้เลย นายน้อย ตื่นแล้วเหรอคะ หืม เซเลน่า ไลฮาร์ท แม่ของเอียน เอียน คิดถึง ผมคิดถึงท่านแม่ครับ เอ๊ะ อุ๊ น่ารักจัง ฮู้ฮู้ฮู้ อยู่ๆก็มาอ้อนกัน อะไรเนี่ย ตื่นแล้วก็ไปกินข้าวที่ห้องอาหารก่อนเถอะ ได้ยินว่าวันนี้เบ็ตตี้ทำสุดฝีมือเลยนะ เอ๋ นายหญิงบอกให้เอาขึ้นมาก็ได้นะคะ ได้ยังไงล่ะ ไม่รู้สึกว่าจะเจริญอาหารแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แม่นมส่งจดหมายมาบอกว่าจะมาถึงพรุ่งนี้หลังหมดวันหยุดพักผ่อนแล้ว มาเร็วจัง ช่วงนี้เห็นแม่นมมีผมขาวเยอะขึ้นด้วย ยังคิดอยู่เลยว่ามีเรื่องเครียดอะไรหรือเปล่า จะไปพักนานหน่อยก็ได้นะ หรือว่าเอียนของเราจะทำให้เธอเป็นห่วงมาก ท่านแม่ผมไม่ได้สร้างปัญหาเลยนะ ผมขาว แม่นม ผมขาวแม่นม ใครกัน มีคนแบบนั้นในตระกูลเราด้วยหรอ แต่คล้ายกับภรรยาของฉัน ภรรยาของฉัน เป็นอะไรไปเอียน เปล่าครับท่านแม่อย่าใส่ใจเลย รู้สึกไปเองหรือเปล่านะ ฉันยังเด็กอยู่เลย จะไปมีภรรยาได้ยังไง เอะ อุ นายหญิง ไม่ต้องโวยวายไป ฉันแค่ย่อยอาหารไม่ทันเฉยๆ แต่ท่านทานอะไรไม่ได้มาหลายวันแล้วนะคะ อาเจียนตลอดเลยด้วย ไม่เป็นไรน่า แต่คงไม่ต้องขึ้นไปพักผ่อนที่ชั้นสองแล้วล่ะ ค่อยๆกินแล้วตามมานะเอียน งำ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  เก้าอี้โยกที่ท่านแม่ชอบอยู่ตรงไหนนะ ล่าสุดเหมือนจะเห็นอยู่ห้องรับแขก แต่ช่วงนี้มักจะอยู่ที่ห้องของฉัน อ้าว กินอิ่มแล้วเหรอ ผมเป็นห่วงท่านแม่ก็เลย ถึงแม่จะป่วยอยู่บ่อยๆก็เถอะ แต่บางทีพวกเราก็ทำอย่างกับแม่เป็นกระจกที่จะแตกง่ายๆอย่างนั้นแหละ ครั้งนี้แค่อาหารไม่ย่อยจริงๆ แต่ผมอยากเห็นท่านแม่ที่สุขภาพแข็งแรงไปนานๆนะครับ บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไง ทุกคนดูแลแม่ดีขนาดนี้จะเอาเวลาที่ไหนไปป่วยล่ะ ทำไมวันนี้ทำตัวเป็นเด็กจัง ให้แม่กอดหน่อยมะ ท่านแม่ ฉันเอายาที่ช่วยย่อยมาให้ค่ะ อุ๊ย นายหญิง นายหญิงขอให้สุขภาพแข็งแรงไปนานๆนะคะ จริงๆนะคะ ท่านแม่ผู้สง่าและอ่อนโยน แต่ไม่เคร่งเรื่องธรรมเนียม คนรับใช้ที่แสนร่าเริงที่ล้วนทำเพื่อท่านแม่จากใจจริง ฉันหวังจริงๆว่า ช่วงเวลาที่ครอบครัวของฉันได้อยู่กันอย่างสงบสุขแบบนี้ จะคงอยู่ตลอดไป อาคารเก่าและมีรอยร้าวเพราะเอาชนะกาลเวลาไม่ได้ ต่างจากในฝัน อากาศที่สัมผัสกับผิวช่างหนาวเย็นเหลือเกิน ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้ว <coughs> อยู่นิ่งๆเถอะค่ะ ไม่ต้องฝืนตอบหรอก เมื่อคืนไข้ขึ้นสูงมากเลย ทำไมเธอต้องถูกใจเก้าอี้ที่ท่านแม่เคยชอบด้วย และยังดูแลฉันเป็นอย่างดีเหมือนท่านไม่มีผิด เพราะงั้นถึงได้เอาแต่นึกถึงเรื่องเก่าๆหรือเปล่านะ ผมคิดถึงคนในตระกูลครับ บรรดาลูกจ้างที่ท่านแม่ให้ความสำคัญ แม่นมกับเหล่าผู้ติดตามที่ชอบบ่นเรื่องแต่งงาน ตามข่าวลือคือราชวงศ์ได้จัดการกับเรื่องที่ครอบครัวของเราพยายามก่อกบฏอย่างเมตตา ไม่ได้กำจัดตระกูลดยุคทิ้ง และไม่ได้ยึดบ้านพักหลังนั้นไปเป็นของวังด้วย ลูกจ้างหลายคนก็ได้รับการไว้ชีวิต ถึงจะกระจายกันไปหมดแล้วก็ตาม เขาก็น่าจะรู้ถึงได้ถ่อมาถึงที่นี่ ส่วนมากต้องยังมีชีวิตอยู่แน่ๆค่ะ ตอนนี้ ฉันก็เป็นคนของตระกูลดยุคแล้วนี่คะ คุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะคะ นั่นสินะ